Baba asik.
เวลาไปย่างตลาดเห็นปลาทูสดบ่ได้อีหลี สะออนสะออน วันนี้จะทำเมี่ยงปลาทูกินเด้อบัดนี้ ตำแจ่วบักถั่ว ลวกเส้นขนมจีน ขนมจีนก็จับเองเด้บัดนี้ พักไว้กระด้งทรายข้าว จับกันเป็นช่อดีคือหยังนี่ นี่แน่ปลาทูสด เอามาทำความสะอาด จกขี้มันออกก่อน สะเด็ดน้ำไว้ คลุกเกลือหน่อยๆ ก็เอาลงไปทอดเลยจ้า เสร็จแล้วเตรียมผักจัดจานเลยบัดนี้
แซ่บปะ
แซ่บ มากินข้าว
เราจะกินข้าว นี่กินเมี่ยงปลา กินให้มันหมดก่อน แซ่บปะ กินข้าวปุ้น ผักชี กินไม่ต้องหัก จังบ้องเลย ปลากรอบๆ อยู่มาเลเขาจะกินแต่ปลาทูสด
มาให้ มาให้